วันนี้ ต้องบอกไงว่าวันนี้ มีภารกิจได้รับภารกิจ ให้รับคนไข้จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง กลับบ้านพักที่เกาะเกร็ดเป็นคนไข้ อายุ100กว่าปี ผมก็รับสายแล้วก็คุยเฮ้ยคุณพี่ครับผมเนี่ย เคยมีความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับอยากจะเอาคนไข้กลับเกาะเกร็ดหรือมารับคนไข้ที่เกาะเกร็ดสักทีนึง ที่วันนี้ฝันผมเป็นจริงแล้วครับเอาคนไข้ไปจอดที่วัดบางจาก แล้วเหมาเรือข้ามฟากไปที่ฝั่งเกาะเกร็ด แล้วถ่ายใส่เรือเล็กแล้วเดินลุยน้ำลากเรือเล็กจนไปถึงบ้านซึ่งตอนนี้เกาะเกร็ดน้ำท่วม มันจะท้าทายแค่ไหน
ขอติดตามชมตอนต่อไป
ผมก็ไม่รู้ ไม่ได้ตอนต่อไปเนี่ยภาพต่อไปนี่เลย ภาพหลังจากนี้ไป จะเป็นภาพที่เรา ถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็รับคนไข้ไป ดูเลย กล้องหน่อยตอนนี้เราเข้ามาในซอยวัดบางจากแล้วนะเดี๋ยวดูน้ำนี่น้องหันไปดิ เห็นไหมเห็นไหม โอเค ถอดรองเท้า
หลวงปู่ทวดเก็บไว้เถอะครับ 38 ล้านกับเขาแล้วแต่9 โมงจะได้ช่วยกันแห่กฐินรอบอุโบสถ3
ถ่ายทางนี้ด้วยเยอะ
และ 5 ค่ะ ควรตรวจกับปัสสาวะแรกในช่วงตอนเช้า
โอ้ยเป็นไรวะเนี่ยถลอกอะไรปั้นมึง
ไอ้กามมันไม่ใช่เวลา
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไว้คุยกันทำไม เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นี่นะต้องลำบาก
เดี๋ยวถือก่อน เอาไปที่หน่วยกล้าตายดาวทาง
โอ้โหไปก่อน
ไปไอ้ปั้น
ไม่รู้หลุมอยู่ตรงไหน
มึงดาวทางเร็วเร็วเร็ว
ไปก่อนไหม
ส่งคุณยายถึงบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ไอ้เด็กน้อยหลบพี่ดิ
เด็กน้อยเดินช้า
นี่ดูนี่พี่เดินโชว์เด็กเลย โอ้ย
สักทีสักที
อ่ะเนี่ยโอ้ ระดับนี้ไม่มีว่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ปั้นมึงจะกลับไหม
กลับพี่
เดินสิ ที่นี่เกาะเกร็ดครับ ที่นี่เกาะเกร็ด
ถ่ายไปเลยถ่ายไปลง
สุด ผมไม่เคยมาอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากพี่ ดักขอบให้
เนี่ยคอมอยู่
นี่คือบ้านที่เกาะเกร็ด
ก็ดีๆนะป้า
ท่วมไปหมด อะไรใครเดินดีๆคนที่แล้วก็เป็นห่วงอย่างเงี้ย
นู่น
โถ่ไอ้ปั้น มึงนี่นะเป็นผู้ชายที่นั่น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  ดูแลดีอย่างนี้ทุกคนไหมเนี่ย
ทุกคนเลย
แล้วแต่
แต่ดูแลแม่ดีที่สุด
แล้วแต่
ผมรักแม่สุดในโลก
ไปละ กูไม่รอ ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างพี่
เราเป็นเย็น
เปียกไหม
ไม่เปียก
ก็สร้างภาพไปแล้ว
คันหนึ่งค่ะ คันใช่ไหมมีบ้าไหมคันเลย
ภายในวัดมีนาสนสถานต่างก็จะเป็นอุโบสถที่มีพระโมคคัลลา พระสารีบุตร
และนี่คือภารกิจรับคนไข้กลับเกาะเกร็ด เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไอ้ปั้นไอ้เหี้ยเอ้ย สบายใจยัง